สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงของชาวราศีมีนนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะคะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 นะวันที่อัดคลิปเป็นเช้าวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ มาดูกันว่าช่วงวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนมีดวงชะตาที่เป็นยังไงบ้างนะคะมาฟังกันเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะว่านี่คือดวงโดยรวมมันอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านหรืออาจจะตรงเป็นบางท่านและตรงเป็นบางเรื่องค่ะอยู่ที่ลีลาชีวิตและของแต่ละท่านนะและก็พฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะ อย่าลืมนะคะไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะคะ ไพ่ในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะได้ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะกำลังจะพาคุณไปนะสู่สิ่ง ดีๆก็ต่อเมื่อคุณได้ทำกรรมดีไว้ก่อนหน้านี้นะ แต่ถ้าสิ่งใดที่คุณเคยกระทำมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามถ้ามันไม่ดีหรือว่า ผลจากกรรมเก่าของคุณนะมันก็จะทำให้คุณไปพบเจอสิ่งที่แย่ๆนะคะแต่ก็จะเป็นแค่ ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ แล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะขอให้ชาวราศีมีนสร้างบุญสร้างกุศลไว้นะคะชาวราศีมีนนะคะตัวตนของคุณนะได้ไพ่ Wheel of Fortune ใบนี้ให้ระวังเรื่องการขับรถขับลานะใบนี้อาจจะหมายถึง การที่คุณจะทำเอกสาร เกี่ยวเนื่องกับที่ดินได้นะคะซื้อขายที่ดินนะเป็นนายหน้าขายที่ดินนะคะระวังนะคะ ติดกับไพ่แฮงแมนระวังผิด คาดผิดหวังจากสิ่งที่คิดไว้เนาะเนี่ยค่ะถ้าคุณเป็นนายหน้าระวังจะถูกแบบว่าอะไรอ่ะ ตัดจบแบบว่าตัดไปหาเจ้าของเลยอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าคุณทำนายหน้านะคะแต่ถ้าคุณจะขายที่ดินของตัวคุณเองนะมันยังมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยสมหวังนะสิ่งที่คิดไว้เนี่ยจะกลับตาลปัตรค่ะเนี่ยเห็นไหม The Hangman มานะคะ ไพ่ในตำแหน่งที่3ค่ะ คุณก็ได้ไพ่8ดาบค่ะ8ดาบนะหมายถึงความอึดอัดใจ อุปสรรคต่างๆที่รายล้อมตัวคุณนะ แล้วก็คุณยังอึดอัดใจกับคนรอบข้างนะหรือ หุ้นส่วนอะไรก็ตามนะ นี่ค่ะ อย่างที่บอกถ้าคุณจะ มีเกณฑ์จะทำธุรกรรมหรือจะขายที่ดินจะอะไรนะ มีสิทธิ์ที่จะ ค่อนข้างจะมีอุปสรรคนิดนึงนะ ในตำแหน่งตัวตนคุณ ใบนี้ยัง เปรียบเหมือนการใช้รถใช้ถนนด้วยให้ระวังนะเนี่ยค่ะ บอกไปแล้วเนาะระวังจะมีอุบัติเหตุนะ ในตำแหน่งที่4ค่ะใบนี้เป็นตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะ คนรักของคุณมีเกณฑ์จะเหนื่อย จากการทำงานและเบื่องานค่ะเป็นไพ่เบื่องานนะหรือตัวคุณเอง เบื่อหน่ายแฟนไปด้วยก็ได้เลยอันนี้นะ ประเด็นว่าบางทีอาจจะแบบ มีเรื่องเครียดแล้วก็ ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะให้ระวังนิดนึงนะแล้วถ้าเกิดว่าคนรักคุณมีเกณฑ์ที่จะเบื่องานเนาะอันนี้ก็ช่วยให้กำลังใจเขาด้วยนะคะบางทีก็ไม่ถึงกับเบื่อแต่แบบเหนื่อย ถ้าเหนื่อยนะกลับบ้านมามีกำลังใจดีๆจาก คู่นะคะของเขาหรือเธอคนนั้นนะก็อาจจะกลับไปสู้ต่อได้ค่ะแค่เหนื่อยแค่เบื่อบ่นแล้วก็หายนะแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็กลับไปสู้ต่อค่ะประมาณนี้ค่ะ ในตำแหน่งอดีตมันมีเรื่องราวมงคลเรื่องราวดีๆเข้ามาในครอบครัวนะนี่ค่ะมี10ถ้วยมีความสุขสมบูรณ์พูนสุขเข้ามานะคะ ชีวิตคนและชีวิตคู่ก็เหมือนกันนะชีวิตครอบครัวของทุกคนไม่ได้จะมีแต่เรื่องราวดีๆบางครั้งก็จะมีแต่ มันบางครั้งก็จะมีเรื่องที่ไม่โอเค ไม่ชอบใจเข้ามาบ้างเนาะอันนี้ก็ขอให้ชาวราศีมีน มันอาจจะเจอเรื่องไม่ถูกใจไปบ้างก็ขอให้ชาวราศีมีนฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยดีค่ะ ไพ่ในตำแหน่งที่6นะตำแหน่งของอนาคตอันใกล้นะจะมีคนเดินทางมาหานะคะจะมีคนเดินมาทางมาหาคุณชาวราศีมีนนะ เนี่ยค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้นะไพ่ถ้วยเป็นไพ่ความรักนะคะจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบนะกรณีที่คุณยังโสดนะหรือถ้าคุณไม่โสด มีเกณฑ์ที่คนจะเข้ามาเหมือนกันนะแต่ถ้าไม่โสดก็ อาจจะได้แค่ สัมพันธไมตรีที่ดีนะฉันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ตำแหน่งความคิดภายในใจของคุณนะคะชาวราศีมีน คุณอยากจะจัดงานมงคลอะไรสักอย่างนะแล้วก็อยากจะให้มีความมั่นคงในครอบครัวของคุณนะเนี่ยสี่ไม้เท้าหมายถึงความ มั่นคงในครอบครัว บางท่านกำลังสร้างบ้านนะต่อเติมบ้านนะ บางท่านกำลังคิด จากบ้านเล็กๆนี่คิดขยับขยายเนาะบางท่านก็อยากจะเปลี่ยนบ้านใหม่เลยบางท่านอยู่ทาวน์เฮาส์อยากเปลี่ยนเป็นบ้านเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยโดยตรงเลยนะคะคุณได้ไพ่8เหรียญนะคะเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าบางท่านนะชาวราศีมีนกำลังก่อสร้างบ้านก่อสร้างตัวก่อร่างสร้างตัวค่ะ เนี่ยค่ะตำแหน่งบ้านบางท่านใช้บ้านทำออฟฟิศบางท่านใช้บ้านทำ ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย งานจะเข้ามาตึมเลยนะคะเนี่ยค่ะตั้งหน้าตั้งตาทำใหญ่เลยนะคะ ในตำแหน่งที่9นะคะสิ่งที่มุ่งหวังคุณก็เนี่ยค่ะคือคุณหวังการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้เสร็จสมบูรณ์นะเนี่ยค่ะแล้วก็ ตอนนี้มันอาจจะมีอาการหยุดชะงักเข้ามานะเนื่องจากนี่ค่ะ ไพ่ตำแหน่งรายล้อมตัวตนคุณเนี่ย มันมีเหตุที่ไม่คาดฝันเข้ามาเนาะ ทำให้เรื่องการเงินก็พลอยหยุดชะงักไปด้วยนะนี่ค่ะไพ่รอเงินนะ รอเงินเข้ามานะบางท่าน ที่สร้างบ้านแล้วยังไม่เสร็จนะ รอเงินก้อนอยู่นะคะ สร้างฝันของคุณให้เสร็จนะคะชาวราศีมีน ตำแหน่งที่10นะไพ่อนาคตอันไกลนะจะมีเกณฑ์เข้าไปข้องเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งนะผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็น หัวหน้านะหรือ เจ้านายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะซึ่งค่อนข้างเด็ดขาดและ ดุดันนะคุณ อาจจะทำงานดีนะแต่ว่าอาจจะ ถูกใจกับเจ้านายบางท่านเจ้านายบางท่านก็อาจจะไม่ถูกใจคุณเนาะการที่คุณแบบบางครั้ง บุคลิกของชาวราศีมีนเนาะ จะเป็นคนที่แข็งกร้าวในบางครั้งนะคะ จริงจังกับเรื่องงานนะคะก็ เป็นเรื่องที่ดีนะจริงจังกับเรื่องงานมากนะแต่ถ้าคุณเป็นลูกน้อง หรือมีเจ้านายอย่างเงี้ยนะ ก็ให้โอนอ่อนผ่อนตามเขาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปสวนกระแสเขามากเนี่ยเขาอาจจะไม่พอใจคุณได้นะเนี่ยชาวราศีมีนนะคะ มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะถูก คำพิพากษาอะไรจากเจ้านายหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้นะหรือใครที่ มีเกณฑ์จะอาจจะได้ใบ ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะใบนี้นะ ใครที่ทำธุรกรรมนะธุรกรรมการเงินมีเกณฑ์อาจจะได้ไปลงนามเอกสารสัญญานะคะ หรือใครที่ไม่ได้ทำธุรกรรมการเงิน ในเรื่องของการค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามอย่าค้ำมั่วนะเพราะว่าเราจะไม่สบายใจ แล้วก็เหมือนระแวงตลอดเนาะ ถ้าสมมติว่าไปค้ำประกันให้เขาเขาผ่อนบ้านผ่อนรถกี่ปีคุณจะต้องแบบ ระแวงเขาไปกี่ปีประมาณเนี้ยค่ะ ว่าสภาพคล่องของคนที่คุณไปค้ำอ่ะ เขาจะสามารถมีศักยภาพในการผ่อนชำระหรือเปล่าเนาะประมาณนี้ค่ะถ้าเขาผ่อนชำระไม่ไหวคุณจะต้องเป็น ฝ่ายที่เดือดร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการค้ำประกันอะไรให้ใครนะคะ ไพ่ในตำแหน่ง ขยายคู่ครองคนรักนะคะนี่ค่ะคนรักของคุณอาจจะได้งานใหม่นะหรือมีงานเสริมงานเพิ่มนะคะ เพราะว่าทั้งคุณและคนรักของคุณนะจะ ซีเรียสในเรื่องงานนะแล้วก็ รายรับที่ได้เข้ามาน้อยเนาะบางท่านอาจจะ หาวิธีทำงานเสริมงานเพิ่มเพื่อจะได้ให้มีรายได้เข้ามาค่ะไพ่สามไม้เท้าเนี่ยไพ่มองเห็นอนาคตไพ่ออนไลน์นะหนึ่งงานก็คือหนึ่งอาชีพนะคะ งานหลักของคุณซึ่งเป็นงานในองค์กรอะไรถ้างานมันเยอะมากก็คุณก็จะเหนื่อยมากนะแต่คุณก็ได้เงินทางเดียวเนาะ ชาวราศีมีนนะคะและก็คนรักของชาวราศีมีนจึงคิดจะหางานเสริมงานเพิ่มค่ะ งานที่เป็นงานส่วนตัวนะสามารถทำได้ค่ะนี่เป็นการมองเห็นอนาคตและเป็นการมองการไกลที่ดีมากนะเนี่ยค่ะทำออนไลน์หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ไพ่ในตำแหน่งขยายการงานการเงินคุณได้ไพ่ประจำราศีมีนโดยตรงเลยนะคะไพ่เดอะมูนนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยมีเรื่องวิตกกังวลนะคะกลางค่ำกลางคืนไม่ค่อยหลับค่อยนอนมี ห่วงบุตรหลานบริวารนะห่วงน้องหมาน้องแมวนะคะแล้วตัวเองระวังโรคจาก หวัดภูมิแพ้นะคะผื่นคัน นะโรคที่มาจากการแพ้ขนสัตว์อะไรต่างๆได้เช่นเดียวกันนะเนี่ยค่ะแล้วระวังโรคที่มาจากน้ำความชื้นความแฉะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ สำหรับเรื่องไพ่ธาตุนะคะคุณมีครบทุกธาตุค่ะนะคุณมีไพ่ธาตุไฟ ไพ่ไม้เท้าธาตุไฟธาตุดินนะคะธาตุน้ำ ธาตุลมค่ะระวังในเรื่องของธาตุลมนะคะธาตุลมมันจะเป็นลมที่เสียนะเนี่ยค่ะระวังเลือดลมเดินไม่ปกตินะเหน็บชา นะบางท่านนิ้วล็อกนะแล้วก็มีผังผืดเนี่ยตามตัวเนี่ยขยับไม่ค่อยได้นะโรค สายตาด้วยนะอย่ามองโทรศัพท์ในที่มืดนะคะแล้วก็อย่าจ้องโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์นานๆนะถ้ารู้สึกว่าล้าสายตาให้ ละสายตาออกจากสิ่งนั้นแล้วไปทำอย่างอื่นก่อนเนาะ แล้วก็ระวังอุบัติเหตุนะจากการเดินทางนะลื่นล้มหกล้มได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่ค่ะ นะเพราะว่าตรงเนี้ยวงตรงเนี้ยเป็นอยู่ในรอบตัวคุณนะคะ ระวังระบบขับถ่ายด้วยนะคะกรดไหลย้อนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ สำหรับสีเสริมดวงของชาวราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะสีที่เด่นก็จะมีขาวแดงน้ำเงินนะขาวแดงน้ำเงินฟ้าค่ะ นะคะแล้วก็ สื่อนำโชคก็ได้แก่ทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถค่ะเนี่ยค่ะทะเบียนรถทะเบียนบ้านนะคะเนี่ยทะเบียนบ้านสวยมากนะคะ สำหรับเลขนำโชคนะคือเลขนำโชคนี่คือเลขหน้าไพ่นะทุกคนเลขหน้าไพ่เฉพาะตัวคุณเท่านั้นที่เข้ามานะคะ ได้แก่1881ค่ะ183ค่ะแล้วก็1001ค่ะ1221ค่ะ125ค่ะ1991ค่ะ แล้วก็มี4884นะคะ แล้วก็ตามด้วย7997นะมีแค่นี้ค่ะ สำหรับดวงของชาวราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 นะก็ได้จบลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของทุกท่านเลยนะคะ ใครที่สามารถ ให้ค่าครูแม่หมอนะที่อยากให้ค่าครูแม่หมอก็ กดปุ่มขอบคุณ Super Thanks Super Sticker อะไรได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะขอให้มาติดตามรับชมกันเรื่อยๆนะแล้วกดไลค์กดแชร์นะกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ คลิปจะได้มีคุณภาพนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีใครกดไลค์ให้เลยเท่ากับว่าไม่ชอบคลิปของแม่หมอเลยนะคะ ก็เดี๋ยว YouTube ก็จะไม่ดันไม่สนับสนุนอะไรเงี้ยค่ะ นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอีกครั้งนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ